ก็ลงสนาม
ว้ายเอฟซีล่ะว้าย
เอาเชิญเชิญนะครับเชิญ
เดี๋ยวแบงเดี๋ยวแบงเขาไปรถแบงแบงเขาไปรถเดี๋ยวไม่คนล่ะ
นะเข้าแถว
แต่นั่นล่ะ
ตอนนี้ ตอนเย็นได้เห็นภาพแน่นอนนะครับ น่าจะขึ้น ภาพโปรเจคเตอร์ให้ดู ผู้ใดก็เห็นไปว่าผู้นั้นบ่มาเด้อ หลังจากฟุตบอลเสร็จก็จะมีกิจกรรมอีกอื่นต่อไปนะครับให้ตำบลดูลาดดูแลตำบลดูลาดมียังปฏิดูแลอ้าวเล่นแล้วครับ ลากสีนะฮะฟุตบอลนี่ลากสีเอาหาเตะขากันเด้อ เตะขากันยี่สิบบาท นะถ้าถูกเป้าลูกโทษปั๊บได้ไปเหลืองทันที นะฮะไม่มีล้ำหน้านะครับฟุตบอลไม่มีล้ำหน้า เห็ดยิงได้ยิงเลย นะครับช่วงนี้เป็นการแข่งขันเพิ่งไม่ถึงเวลาละยังไม่ถึงหนึ่งนาที นี่ครับเอาปุ๊บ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 เอาละเอาเอาโอ้โห เอาแล้วนะครับ <laughs> นะผมที่หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่มัน เตะตุ้มขึ้นไปนะลูกนี้
มีท่าน พี่น้อง นะครับชาวบ้านดูลาดก็มา มา หลายตานะครับ ได้มาชม
ประตูเล่น
การ ดูแลไม่ทั่วถึงนะครับก็ให้ช่วยตัวเองนะครับให้ช่วยตัวเอง เครื่องดื่มนะครับเครื่องดื่ม
เอาเล่นแล้วนะเล่นแล้วถือว่าเล่นโอเคนะครับ
เราก็มีพร้อมน้ำเย็นน้ำแข็งก็มีนะครับ
ปึ๊บ เอาแล้วครับ
ก็ให้
จะลึก ยิงโอ
ให้ถือว่าเป็นกันเอง
โอ้ยผู้ใหญ่บ้านเอ้ย ปานั่นว่าคึกนี่ต้องให้ผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้รักษาประตู ให้ลูกบ้านก็ได้ วันนี้แล้วพวกลูกทีมที่ เปิดเข้าไปเลย
ฝ่ายบริการนะครับแขก ท่าน พี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ท่านมา อ่านะครับก็ให้ได้เสิร์ฟน้ำเย็นน้ำ
เริ่มเล่นอีกแล้ว เอาละครับ
น้ำ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้ามีแต่นักฟุตบอลเท่านั้นเลยแต่ว่ายิงพวกเขาจักเถื่อ
แฟนต้าโค้กนะครับ บริการให้ท่านด้วยนะครับ
เอาละ ลูกทีมหัวแรงนะแม่ผู้ใหญ่บ้านเลย ใส่ผู้ใหญ่บ้านเลยผู้ซอยกับที่ขาใส่ผู้ใหญ่บ้านเป็นนี่ละ บำรุงทางไหนเนาะนี่ นี่แหละของบำรุงธรรมดาละ จารึก ทุ่มจะพิษกันนะ
เป็นประตู
ทุ่มไปเลย เริ่มแล้วต้องต้องทุ่ม นี่ ลงไปได้สามไปลูกพ่อเยี่ยมได้ โอ้ ครับมาอีกแล้ว มาเอาละครับเริ่มเล่ นะครับ นำไปสองศูนย์แล้ว
เดี๋ยว อยู่หน้าจอเขาแค่
ถ้าเขาลูกนี้เซ็ตเลยท่านพ่อ ตายเลยไปแรกนอนบ่หลับแน่นอนละ จักสิให้ผู้ใดดีมาแรก
อย่าเห็นมันแตกเด้ออยู่กับยายาเด้ออย่าไปใส่เด้อ
ได้มงครับ พอมันเคยเล่นมันทำทำทางว่าจับเจ้าหันคือ
มี
เอาปุ๊บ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 เอา
ความสามารถในการเล่นเป็นอย่างดีมีเทคนิคในการเล่นนะครับ
โอ้ใส่สุรชัย ตามหลังนี่ใส่ผู้ใหญ่บ้านทั้งสองหมู่นี่เป็นผู้นั้น
ก็ สุขภาพยังแข็งแรง
ระวังระวังระวังสูง
ถือว่าเป็น ผู้ที่มีสุขภาพดี
เอาส่งให้ ขึ้น มา มาเอา ได้แล้ววันนี้ มีโอกาสได้ยิงมาเนาะ
ด้านการถ่ายภาพคือท่านอาจารย์ฉลองชัยเมืองมัจฉานะครับ
เอาละปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มองหาเพื่อน ไม่มีส่งให้เพื่อน
ถ่ายไว้ทุกกิจกรรม
ส่งเบล
ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เอาละโอ้โห มาครับ
นะครับก็ได้ถ่ายไว้เพื่อเป็น
เอายืนเตะเลยทุกคนเอาล้มลงโอ้เสือขาวล้มหลังงานนี่
หลักฐานเป็น สิ่งที่ภาคภูมิใจว่าเรามีความรักความสมานสมานสามัคคีกันนะครับไปร่วมกันสนุกสนาน
เอามองหาเพื่อนส่งปุ๊บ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 
เพื่อให้รู้นะครับ
ท่านผู้รักษาประตูท่านผู้อำนวยการนำบอลมา ตั้งแล้วก็เตะออกหมายเพื่อน ในทีมเดียวกัน สมัยเลขาขาว เลขาขาว แล้วโอ้ย โดดขึ้นเพื่อล่มที่มา ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เลี้ยงลูกโยยายกล้วย เอา พ่อใหญ่ผู้ติดเตะหลุยแล้ว เตะหลุยก็ติดบาทเด้อต่อไปไปเตะบอลหลุย เอาลวดเนี่ยสิได้เงิน ทุ่มพ่อรับตุ๊บได้ ส่งมาให้เสือสีชมพู สี่ห้าวางแมลงวันไปครับ เอาพอออกไปเลยละบอก เปลี่ยนปุ๊บขึ้นมามาส่งขึ้น ห้อยห้อยก็ยากนี่ขึ้น คือสิเลนออกว่าเนาะคือพวกมือใบๆแต่เนาะ นะ ครับหมดครึ่งเวลา สองหนึ่งสองศูนย์นะครับนำไปนะสองศูนย์ คุยยินเตะบอกเลยถึงจะไกลจิกหาไหมนี่
ยันเออแต่นักอื่นคือที่บ่อ่อนดอกนะครับ อาจจะอ่อนแต่ขาแล้วก็พอเนี้นิดนี่อยากขาแข็งอยู่พวกนี้ครับ ก็สนุกสนานกันดีนะครับ ผู้ใดเมื่อยก็ออกไปเปลี่ยนเอา
นี้เป็นสิ่งที่เราต้องการ ว่าเราก็ รักษาหลายสิ่งหลายอย่างไว้เพื่อให้ เยาวชนรุ่นหลังรุ่นหลังนะครับที่ จะได้นำเป็นข้อคิดหรือว่าอาจจะ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับก็ให้ วันนี้ก็ให้มาร่วมกันนะครับร่วมกันได้สนุกสนาน เมื่อส่งท้ายปีเก่าก็เงียบทุกอย่างนะครับ ซึ่งวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้เราก็จะ จัด
นะครับ เอาเตรียมพร้อมนะครับ นะเตรียมพร้อมนะลงมา ครับผมท่านพงศักดิ์ทองสุขนะครับท่านประธานนสภา นะครับองค์การบริหารส่วนตำบลดูลาด หนึ่งพันบาทครับ รวม ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับนะฮะ ขอบคุณขอบคุณท่านพงศักดิ์ เริ่มอีกประมาณยี่สิบนาที เอาละครับ นะหนึ่งสองสามสี่ยังนำอยู่นะครับสองประตูต่อศูนย์ ปั๊บโอ้ยิงเลยลูกนี้ปั๊ม เล็ง
อยู่ก็ให้ขอเรียนเชิญนะครับมาที่ร่มไทร
เออให้
ซึ่ง
ให้ให้
ทางผู้จัดงานคือผู้นำหมู่บ้าน
เอานะครับให้ให้อยู่ในเส้นเด้อ
นะครับทั้งโรงเรียนนะครับ
ให้อยู่ในเส้น
ได้เตรียม
เล่นบอลให้อยู่ในเส้น
โต๊ะเก้าอี้ไว้สำหรับที่
ตั้งบอลจาก
ให้ท่านได้มา
ประตูนั้นจะให้อยู่ในเส้น
มานั่งพักผ่อนมาชมนักกีฬานะครับเดี๋ยวมาร่วมสังสรรค์พบปะ กันนะครับในระหว่างวันส่งท้ายปีเก่านะครับ นะครับขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ มาดื่มน้ำเย็นมาร่วม พูดคุยกันนะครับ ตามอัธยาศัย
เอาเชิญลูกๆนะครับเด้อไปกองย่าเขาก็มา รับประทานอาหารเดี๋ยวได้จะตีโชว์นะครับเล่นโชว์พ่อ ลูกๆของเราเอาละครับปุ๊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 บยิงแล้วลูกนี้โอ้พอรับได้สบายเลยครับท่านพอลงทุนมาเป็นผู้รักษาประตูแทน นะหนึ่งสองสามสี่นะครับ เอา บ้างไปดิ หนึ่งสองสามสี่บุก ยังไม่ผ่าน ห้าหกเจ็ดแปดเก้า คุ้มห้าคุ้มหกคุ้มเจ็ดคุ้มแปดคุ้มเก้า ยังได้บอลอยู่นะครับ เด่นปุ๊บปุ๊บไป เอา สองหนึ่ง เอา เกือบอีกนะโอ้โห เกือบแล้วเกือบแล้ว นะครับ หกเจ็ดแปด
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ต่อรองครับ กินไปคุยไปเล่นไป เปลี่ยนแล้วนะครับ ก็จะเป็นการสนุกของ ในบ้านเฮา เตรียมพร้อมเด้อฟังฟุตบอลผู้หญิงที่ลงเอ้าเบิร์กันนะ
เร็วผู้หญิงจะลง
ลง ลงเลยว่ะยิงเบิร์กันนะโอ้โหถูกนะ เน็ตของ ตะกร้อตอนนี้ปีนี้สนามตะกร้อเรามีสนามวอลเลย์บอลให้ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ อาจจะมีก็สนาม ดูตะกร้อ ดึงบอลมามาให้เพื่อนเล่น หนึ่งสองสามสี่ส่งบอล ยังไม่ผ่านห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอาส่งบอลเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้โหลำทำพลาด เอาละครับข้างหลังด้วยเสร็จนะครับเลี้ยงมากไม่ได้เขาจิ้มเลย
มีแม่วัดแม่วา
เอาขึ้นมาใหม่เอา
มาร่วมงานหลายท่านนะครับ
ท่านผู้ในการรับได้นะครับ นะครับ เรียนเชิญนะครับเด้อ นะลูกๆของเฮา พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน ได้ กินข้าวกินน้ำซ้ำปลาของเฮา เอา เอาเสร็จอีกแล้วเสร็จเลยครับ ท่านผอนึกว่าออก <laughs> สี่ต่อสอง ผมเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเอาเปลี่ยนเลยครับ โอ้ยเอาหลายๆเด้อ ไปเตะขากันเป้า